สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับ The Singularity ลูกชายผมอีกตัวหนึ่งฮะ จับสักหน่อยไม่ได้เล่นนานเลย เล่นตัวนี้ทีไรหาเซอร์ไม่ค่อยเจอครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มี EMP ติดมือ เขาจะไม่ปั่นให้เราเห็นเลย ฉะนั้นวันนี้มาเล่นสายมองออร่ากันครับ จะมีมองออร่าจาก EMP แล้วก็มองออร่าจากไม้ พร้อมคีดเปิดตำแหน่งด้วย ทีนี้เราก็หาคนง่ายแล้วครับ อย่างแรกที่เราควรพกไปล็อกเครื่องต้นเกม ตอนเริ่มเกมเครื่องที่อยู่ไกลที่สุด 3 เครื่องจะถูกล็อกครับ เป็นเวลา 120 วินาที เผื่อตอนแรกเราหาคนไม่เจอครับ หรือว่าไล่คนช้า เอาตัวนี้มาช่วยได้เยอะครับ ดีกว่าต้องมาเจอ 1 คน 1 เครื่องตอนต้นเกม แถมเรายังมีเวลาปิดกล้องวงจรปิดด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเซอร์ล้มได้ perk นี้ก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับ ส่วน perk ถ่วงเครื่องอีกตัวหนึ่งผมพกเป็นตีเครื่องระเบิดมา แล้วที่เหลือก็จะเป็น perk มองคนหมดเลย จะมีฟาดครับใช้มองคนจากไม้ หลังจากที่เรากระทืบไม้หรือกำแพงไปแล้ว คนที่อยู่ใกล้ในระยะ 36 เมตร จะกรีดร้องครับ แล้วก็จะเผยออร่าด้วยเป็นเวลา 6 วินาที แต่ perk ตัวนี้มันจะมีโทเค็นสะสมครับ ถ้าเกิดว่าเรากระทืบไปแล้วมันจะเสียไป 1 โทเค็น ไม่ต้องกลัวหมดนะครับทุกคน เราสามารถเติมโทเค็นด้วยการจับเซอร์ไปแขวน และ perk สุดท้ายหวาดกลัวติดเชื้อ อันนี้ก็ใช้หาคนเหมือนกัน หลังจากที่เราทำเซอร์ล้มได้ ถ้าเกิดว่ามีใครอยู่ใกล้ๆ เขาจะกรีดครับ แล้วก็จะเปิดเผยตำแหน่งด้วยเป็นเวลา 6 วินาที ส่วน add-on ก็จะเอา EMP มาหาคนครับ ทุกครั้งที่เซอร์เก็บ EMP เราจะเห็นออร่าเขาเป็นเวลา 8 วินาที ต้องบอกเลยว่าเอาตัวนี้มาเห็นออร่าบ่อยมาก เพราะว่าเขาต้องใช้ EMP แก้วงจรปิดก่อนจะปั่นเนาะ ส่วน add-on อีกตัว ถ้าเกิดว่าใครแก้ stream ออกจากหลัง เขาจะกรีดครับ แล้วเราก็จะเห็นตำแหน่งเขาด้วย ตอนนี้รู้สึกว่าทั้ง perk แล้วก็ add-on จะทำให้เซอร์กรีดทั้งนั้นเลย แปลว่าวันนี้เราจะได้เป็น killer สุดหล่อเนาะ ได้เป็นด่านของพี่อัศวินฮะ จัตุรัสพินาศ ด่านนี้หมูตู้อยู่มั้งทุกคน มันโล่งอะ่ะ แล้วเราก็แปะกล้องวงจรปิดโล่งๆด้วย เฮ้ย นกบิน นกบิน แอะแอะหลบมุมกล้องฮะ เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เฮ้ย เปิดกล่องเฉย ทันไหมเนี่ย 1 แผลครับ ถูกต้องแบบนี้ เจอเป็นน้องเอด้าคนแรกทุกคน สวย ยังเหลือเวลาอยู่ทุกคน ขอแปะกล้องนิดนึง มีมงมีหมอก เอ้ย ไม่เข้าบ้านเล็กอะลูก เดี๋ยวนะ เอาไม่เข้าจริงด้วยเว้ย แปลว่ามีคนปั่นบ้านเล็กแน่เลยทุกคน เขาฉีกออกมา พับเลยเนาะ อ้าว นึกว่ารอไม้ฮะ <laughs> เราก็จะเก่งเกินไปเนาะ เอา น้องเดินมาเสิร์ฟให้เฉยเลยฮะ ขอบคุณครับ โอเค เหมือนจะมีคนฮะ ลังเลเลยทีนี้ เอาที่เห็นก่อนเนาะ ผมว่าบ้านเล็กอะมีคนหนึ่งด้วย อยู่ ถูกต้องครับแบบนี้ <laughs> เป็นน้องลาล่าครับ ผมก็บ้าบอฮะ ไปเดินยัด อ้าวเนียนเหรอลูก แบบนี้เนียนเหรอ ฮึบ นั่นแน่ ทำไมเหมือนออกตัวไวๆ สปินหรือเปล่า อีกแล้วทุกคน สเต็ปเดิม หนึ่งแผลไป เหมือนพุ่งๆนะ ตกลงสปินหรือไลท์ หรือไม่มี ผมคิดไปเอง ไม่พับด้วย โดดจริง ปึ๊บ ข้ามเลย แบบนี้น่าจะได้ครับ ถูกต้องทุกคน ไม่มีคนกรีดใกล้ๆเลยอะ่ะ เหมือนแยกกันนะ แต่ผมว่าอยู่ตรงเครื่องกลางนั่นแหละ โอ้โห อยู่จริงด้วยฮะ แล้วก็ไม่แก้กล้องด้วย แก้กันแล้ว <laughs> พูดปุ๊บแก้ปั๊บ คือจริงๆควรแก้กล้องไปก่อนเลยก็ได้นะทุกคน โอเค ผมก็ติดใหม่ได้ฮะ อุ๊ย เอาเรื่อง ตีไม่โดนได้ไงวะ น้องกลับมาไง แล้วก็แก้กล้องอีกรอบนึง สวยครับ แก้ใหม่ก็ติดใหม่ หนึ่งแผลไป จ๊ะเอ๋ ขอบคุณครับ เรียบร้อยเนาะแบบนี้ มีออร่าบ้านเล็กด้วยนะ อ้าว ไม่พับเฉย รีบอุ้มรีบไปบ้านเล็กฮะ โอ้โห กรีดกันสนั่น เขากดแก้ EMP เนาะ น่าจะฮิวกันอยู่บ้านเล็กแหละ แปะใหม่ก่อน จ๊ะเอ๋ 1แผลครับฟรีเลยน้องลาล่า ไปช่วยเลยเหรอ ใช่เหรอ ไม่ครับ โอ้โหกรีดกันสนั่นหวั่นไหว ไม้นี้ต้องพับแล้ว ถูกต้อง ไม่ทันฮะ เอาเรื่องอยู่เนี่ย แล้วผมไม่วาร์ปวะ <laughs> ลืมวาร์ปเฉยเลย ขออภัยฮะ อุ่นเครื่อง อุ่นเครื่อง โอเค บัตรลัดขึ้นพอดีเนาะ แต่รู้ตัวอีกทีก็เหลือ2เครื่องแล้วทุกคน แขวนทิ้งแขวนขว้างเนี่ย ตอนนี้มีเฟส2แค่น้องลาล่าปะ ที่เหลือคนละ1เอ้ยเดี๋ยว น้องเซเบอร์น่าจะยังไม่แขวนฮะ เราทิ้งไป แล้วใครมันช่างเล่นควันตลอดเลย เอาเจอเป็นน้องรีเบคก้าครับ เจ็บอยู่ด้วย น้องเล่นควันเนาะ เหมือนฉีกออกมานะ เอาเรื่องฮะตี้นี้ คือผมตีคนล้มแล้วไม่มีใครกรี๊ดตลอดเลยอะ ขอบคุณครับ เนี่ยดูดิ อยู่ห่างกันตลอดเลยฮะ ตีนี้เอาเรื่อง ใกล้เครื่อง ใกล้เครื่อง สวยแบบนี้ ปึ้ม ถูกต้องครับ มีคนอยู่ปะ มีแต่เครื่องฮะ ไม่แรงมาก อุ้มเลยทุกคน ผมไม่ลีลาเด็ดขาด อันนี้ก็เฟส2เนาะ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้ได้เฟส2 2คนแล้วครับ ถ้าเจอน้องลาล่านี่คือสุดเลยใช่ไหม ต้องเอาให้สุดเลย อันนี้เป็นเซเบอร์ครับ แก้ใหม่ก็ติดใหม่เนาะ <laughs> อาจารย์เอ๋ เฮ้ยช่วยเลยเปล่า ไม่ช่วยฮะ แต่ผมว่าได้แผลแน่นอนทุกคน ถูกต้อง คือตรงนี้ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอะ ไม้เมยพับหมดแล้วทุกคน สวยครับ ตรงนี้ก็ปั่นเบานะ แปะไว้ก่อนทุกคน เฮ้ย น้องลาล่าทุกคน น้องลาล่า ถูกต้องครับแบบนี้ เมื่อกี้ถ้าน้องนั่งเฉยๆผมก็แปะไม่ได้นะ หนึ่งแผลไป วาร์ปตามเลย สวยครับ โล่งๆ เฮ้ย มี family อ๋อ เหมือนเล่นควัน2คนปะ อ่ะ เอาแผลไปก่อนลูก เฮ้ย แหม จุ๊บแบบนี้ก็ได้ฮะ แปะไปทุกคน สวย ได้เวลากำจัดจุดอ่อนฮะ ตัดออกก่อนเลย โอเค ไปหวันเป็นที่เรียบร้อย เหมือนจะมีคนวิ่งมา เฮ้ย อีกนิดเดียว ผมวิ่งไปบ้านเล็กอะ แอบมุม มีหลบมุมมอง เป็นใครครับที่วิ่งมา เอ้ย จะหายไปได้ไง อยู่ไหมเนี่ย อยู่ครับ โอ้โห แล้วเจอคนที่อยากเจอไง คือน้องวิ่งมาแอบทุกคน เพราะเฟสสุดท้าย คือวิ่งห่างเครื่องมากอะ อ้าว ขอบคุณครับ อะไรวะ โดดมาเสิร์ฟเฉยเลยฮะ แต่เล่นดีนะ เขาให้เพื่อนปั่นแล้วอะ ก็คือให้เพื่อนไปปั่นไกลๆฮะ แล้วตัวเองก็มาแอบตรงที่ไม่มีเครื่องเลย เหมือนมี2คนนะ ใส่แผลป่ะ ฮึบ ถูกต้อง ดิจิตอล ผมจำได้ฮะ ต้นเกมน้องดิจิตอลอยู่ มี2คน มี2คนทุกคน นี่ไง ชัดเจน ผมเห็นรอยอยู่ ปล่อยไปก่อนเนาะ ให้เซอร์เขาเจ็บไว้ฮะ เวลาเราหาจะได้แบบ หาง่ายๆหน่อย เดินฟังเสียงเอา ตรงนี้โล่งๆทุกคน เอา กระโดดมาเสิร์ฟเลยไง จ๊ะเอ๋ มีกล้องก็ต้องใช้กล้องฮะ วิ่งตามทำไม อะชึบ ถูกต้อง เสียงเหมือนมาปั่นตรงนี้ปะ อ้าว เจริญพรนะ ชัดเจนมีเสียงกรี๊ด2เสียง หมับ โอ้โห เพิ่งจะมากรี๊ดนะ <laughs> ผมตีเครื่องระเบิดตีกรี๊ดอะไรเงี้ย ล้มทีไรไม่ค่อยมีใครใกล้ตลอดเลย อ้าวไม้เจ้ากรรม อยู่ตรงนี้แหละ ฮึบ เอา <laughs> น้องมือลั่นเฉยเลยทุกคน จัดไปฮะ หมอสิว ฉีดสิว <laughs> ปุ่ม โอ้โห เซ็นเซอร์ให้ด้วยทุกคน อ้าว เหลือแต่หัว เอาน้องเอด้าก็เป็นกระสือเหรอ <laughs> อย่างว่านะทุกคน กระสือมาแรง น้องเอด้าอยากเป็นเลย ทำไมไม่เอามา4ตัวเลยอะ ผมอยากทำปก104ตัวฮะ ได้เป็น ด่านโรงเรียนอนุบาล ได้เป็นคุณครูแล้วตานี้ อ่ะแปะไปก่อนเลยเนาะ ผมกำลังหัดเล่นล็อกเครื่องต้นเกมอยู่นะ ถ้าคนติดตามผมมานานๆจะเห็นนะว่าผมไม่เคยเอามาเลย <laughs> เพราะว่าเล่นไม่เป็น พอลองเอามาแล้วติดใจฮะ ต้นเกมไม่ค่อยเจอ1คน1เครื่องเลย ไข่มันร้อง เสียงเหมือนนกนางนวล ไปไหนละพ่อนกนางนวลผม นี่ไง นี่ไง แหม โอ้โห ไม่ได้ระยะฮะ เป็นสตีฟฮะคนแรก แล้วตานี้เราเอากรีดมาด้วยไง ร้องกระจายแบบนี้ แข็งซะด้วยฮะ เดี๋ยวรอเขากระโดดก่อน ถูกต้องครับ พับลูก <laughs> กรีดกระจาย ทันเหรอ โอ้โห ทันจริงด้วยฮะ พับลูก ถูกต้อง หลอกเรา 1แผลฮะ วันนี้ใจเย็น ไม่มีใครอยู่ใกล้เลย อ้าว โอ้โห นั่งปั่นไม่กลัวกล้องเราเลยทุกคน เป็นเดวิดเนาะ มาขอบแมปโดนดิ สวยครับแบบนี้ แข็งซะด้วย ฮึบ เอาเรื่องฮะ แข็งเหมือนสตีฟเมื่อกี้เลยเนาะ หลอกไปทีนึง เรียบร้อยฮะแบบนี้ ถูกต้อง เสียงเหมือนปั่นใต้ถุนเลยนะทุกคน เครื่องใต้ถุนมันระเบิดอะ โอเค ไม่มา ไปดูใต้ถุนกันฮะ นั่น ชัดเจนทุกคน มีคนอยู่ ติดแล้วไปไหน ชัดเจนฮะ เป็นน้องเคส อ้าว
Surprising for an inferior life form.
ขอบคุณ ครับ ไปเลย ไปแบบไม่มีเยื่อใย เฮ้ย มีเสียงนกนางนวลร้องอีกแล้วฮะ นั่นไง นั่นไง <laughs>
Calculated destruction.
โอ้โห โดนแบบเนี้ย หนึ่งแผล โอ้โห ฟรีจัด ถูกต้องครับ ขยันร้องจริงๆทุกคน เฮ้ย มันร้องอีกแล้ว <laughs> โอ้ ถูกใจว่ะตัวนี้ ฮึบ โอเค โชคดีฮะ ตรงนี้ไม่มีไม้ เฟส2สำหรับสตีฟฮะ เดวิดไม่มาเหรอ เราเดินแถวๆนี้ไว้นะทุกคน เดี๋ยวเราเล่นฝั่งบนดีกว่า ตรงบ้านใหญ่มันติดกัน3เครื่องอยู่ฮะ โล่งๆ น้องเคสปะ ผู้หญิงมีคนเดียวอะ สวยครับ เคยไล่กันยัง แข่งซะด้วยทุกคน ถูกต้อง ก็ต้องวนก่อน1รอบเนาะ ทำถูกแล้วฮะ แต่ว่ามันไม่ถึงรอบไง มันโดนก่อน เรียบร้อยฮะ แบบนี้ใครกรี๊ดอีกแล้ว แต่เสียงไม่ค่อยอาโห้ยเท่าไหร่ทุกคน ต้องเป็นเสียงนกนางนวล
Gene integrity 96%.
เสียงเมื่อกี้เสียงใหญ่ๆเนาะ น่าจะไม่ใช่สตีฟฮะ เดี๋ยวถ้าเจอสตีฟโดนแน่ ผมบอกเลย เดี๋ยวผมพากลับคนแรกฮะ เออ เสียงดัง เสียงดัง เป็นเดวิดฮะ เฮ้ย มี2รอยนะ มี2รอยนะ ไม่ทันว่ะ โอ้โหไม่ทันอีกแล้ว นี่ไง ผมบอกแล้วมี2รอย ชัวร์ทุกคน รอยนี้ต้องเป็นลูกชายผม <laughs> โดนแปะไปฮะกะลาสีน้อย ร้องยังลูกร้องยัง นี่ไงร้องแล้ว <laughs> เฮ้ยถูกใจว่ะ เออร้องอีกฮะ <laughs> ผมว่าเขาต้องถูกใจผมเหมือนกันอะ ผมก็เอา perk กรีดมาเหมือนกันฮะ เขาอยากมาร้องไงทุกคนก็ ร้องให้เต็มที่ เรียบร้อยฮะแบบนี้น่าจะได้แล้ว1แผล เอ้ย เอ้ยเอ้ย มันวนแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เอาเรื่องฮะ ปึ๊บ แอะ1 2 3 4 5โอเค เฮ้ย นอนมันยังกรี๊ดอยู่อีก <laughs> โอ้โหชอบว่ะ ไปไหวเป็นที่เรียบร้อยฮะ แอบกรี๊ดสั่งลาด้วยทีหนึ่ง นู่นไกลเลยทุกคนอยู่ห่างเครื่อง2คนเลย สงสัยไปรีโคฟมันก่อนฮะอ้าว หงายเครื่องข้างล่างติด อ๋อเป็นน้องเคสปั่นอยู่ครับ1แผลไป ตอนนี้เหลือเครื่องเดียวแล้ว แต่ว่าก็ยังอยู่ในระบบนะ เราเล่นบนฮะโซนบน3เครื่อง โอเค ปึ๊บ ครับลูก ถูกต้องครับ เอ้า แปลว่าออกจากตรงนี้กันแล้วทุกคน ไอ้2คนที่เราเห็นออร่า ไม่มีเสียงกรี๊ดอะไรเลย เนี่ยชัดเจนฮะตีลมก็ไม่มีใครกรี๊ด เฮ้ยผมโดนล่อปะเนี่ย โดนล่อแน่เลยทุกคน เครื่องไหน ไม่ใช่ นี่ดัง อยู่ตรงบ้าน2ชั้นฮะ เอาเว้ยมีฉีกให้ด้วย เนี่ยเราต้องเล่นแถวนี้ไว้ทุกคน มันอยู่ใกล้กัน3เครื่อง สวยครับ เป็นเดวิด เฟสสุดท้ายเนาะ ยังแข็งอยู่ ขอเลยไม้อ่ะ ขอบคุณครับ ตรงนี้ไม่มีไม้แล้วทุกคน ถ้าจำไม่ผิด ตายยากคมๆ เดี๋ยวแขวนแถวนี้แหละ โอเค อ้าว รอยใคร ใครอ่ะ เฮ้ย เอาเป็นน้องเคสเฉยเลยทุกคน มาไวยังอ่ะ เฮ้ย รีโคฟโคตรไวเลยนะ มีคนกรี๊ดอีกคนนึง เสียงผู้ชาย อ๋อ นี่ไง เห็นออร่าพอดีครับ แจกแผลไป โซนทั้งคนทั้งเครื่องฮะ จังหวะนี้ โดนเด็หนึ่งแผลเนาะ เฮ้ย มีไม้ กำลังไปช่วยฮะ เจฟกำลังไปช่วย น่าจะไปช่วยทันทุกคน ผมเอาเจฟนี่แหละ เผื่อเดวิดมีแทงหลังครับ สวยแบบนี้ ถูกต้อง โอเค เดี๋ยวผมไปแปะกล้องฝั่งนู้นไว้ก่อนทุกคน ยังไม่ได้แปะไว้เลย จะโซนยังไงไม่แปะเครื่อง เอ้ย ไม่แปะกล้อง เฮ้ย ช่วยกันไวแท้ อาจารย์เอ ปึ๊บ ข้ามเลย เรามีตายากใช่ไหม เดวิดนี่ไปแล้วนะ ถูกต้องครับ รีบแขวนรีบไปทุกคน โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้องฮิวกันก่อนอ่ะ ผมว่านะ เฮ้ย อุ้ย เกือบติด บ้าบอ เดี๋ยวกระทืบเครื่องก่อนฮะ อะไรวะน่ะ ผมเผลอแป๊บเดียวอะ อ้าว อยู่ตรงรถพยาบาลเนาะ ไม่ยอมออกมา ไม่ยอมออกมา เฮ้ย สวย อ้าว เฮ้ย ไป เดินไปหาเลย น้องเอาเรื่องฮะ หลบกล้อง เป็นคนขี้อายเนาะ หนึ่งแผลไป เฮ้ยอยู่ มีสลับกันมีสลับกัน ทันด้วยแหละ <laughs> หมายไปแล้วน้องเคเล่นไปแล้วฮะ โดนแบบเนี้ย ตรงนี้ไม้ไม่เหลือแล้วนะ ตรงๆได้เลย ถูกต้อง เดี๋ยวผมกลับไปกระทืบเครื่องก่อนทุกคน แปะไว้แปะไว้ ถ้าน้องเคสอยู่ใกล้เมื่อกี้เขาต้องร้องอาจจะเดินแอบมาปั่นก็ได้ฮะ โอเค สุดยอดเลยฮะตี้นี้คือน้องเคสเป็นงานอยู่นะคือแบบฉีกออกแล้วเพื่อนก็พร้อมปั่นเลย เฮ้ยเหลือ1โทเค็นพอดีทุกคน ปึ้ม สวย <laughs> พอดีพอดีเลยทุกคน แบบนี้เรียบร้อยเนาะ อ้าว อ๋อเอากีตาร์มาปั่นสายปั่นนี่เองฮะ จัดไปฮะ ฉีดสิว มีสิวป่ะเราอะ ปุ้ม โอเค mission complete ครับทุกคนและเช่นเคยสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบ อย่าลืมกดถูกใจ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ